ก็สวัสดีครับผมชื่อกันทีครับ วันนี้เราก็จะมารายงานcovid สิบเก้า กันนะครับ เหมือนนักเหมือน เหมือนนักข่าวทั่วไปเลยนะ แต่ผมไม่ใช่นักข่าวนะ ผมเป็นเกมเมอร์
เทียก็แค่สร้างข่าวฮาไม่มีหยุดอะ
<laughs> อย่าพูดครับว่า ประเด็นเรื่องของการติดเชื้อโควิด ขนาดนี้ ขนาดนี้การระบาดของของโรคติดต่อไวรัสโคโรนาโคโรนาในในปีสองพันสิบเก้า
โควิด
covid สิบเก้า โอเค เราก็จะกลับมากลับมาในปัจจุบันบ้าง มันอาจจะไม่ สถานที่ในประเทศไทย วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ป่วยยืนยันเป็นคนสะสม เป็นสะสมนะ สะสม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ราย รายใหม่ หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ราย รุนแรง รุนแรงมากนะ สิบเจ็ด ราย เสียชีวิตไป เจ็ด ราย กลับบ้านแล้ว สิบ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยเข้า เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังสะสม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย รายใหม่ รายใหม่สาม สาม
ด้วย
สามสิบห้า ราย รายใหม่นะ สามสิบห้า ราย ผู้เดินทางคัดกรองสะสมบุคคล เป็นบุคคล สนามบิน หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ท่าเรือ หนึ่งแสน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าเก้าพันห้าสิบห้า ราย ด้านพรมแดน พรมแดนหมายความว่ายังไง ไม่เป็นไร ด้านพรมแดน หนึ่งล้าน หนึ่งล้านสี่ ไม่ใช่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้า ห้าสิบเอ็ด ราย สตม.แจ้งประวัตินะ ประวัตินะ อันนี้อ่านจริงประวัตินะ หนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสอง ราย โอเค ไปต่อข่าวฮากันเลยนะฮานะ
โอเคสวัสดี
เริ่มข่าว
สวัสดีทุกคนนี่คือข่าวฮาไม่มีประโยชน์ คำเตือนมีมันไม่มีประโยชน์จะฟังไปทำไม
มัน มันไม่มีประโยชน์นะเข้าใจไหม
เด็กที่ต่ำกว่าเด็กที่ต่ำกว่าหกปีอย่าดูคลิปนี้มันไม่มีสาระจริงๆ
เดี๋ยวก่อนถ้าถ้าเด็กอายุหนึ่งขวบดูอ่ะ
What? โอเคโอเค ไม่ดูไม่ดูก็ไม่ช่วยนะ ไม่ดูช่วยนะ ไม่ดูก็ช่วยเองนะเราไม่ช่วยไม่ไม่มีสาระจริงๆ ในประเทศจีนมีผู้ติดเชื้อจำนวนน้อยมากเลย
เดี๋ยวก่อนมันน้อยมากตรงไหน
ไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มาก วิธีโควิด ห้ามออกจากบ้านถ้าหิวไปส่งแก๊ปฟู้ดแก๊ปฟู้ดฟู้ดแพนด้าในอะ อร่อย
มันอร่อยมากเลย
อาใหญ่
มันอร่อยมากแป๊บนึงนะ
อาใหญ่มาสักไอเคอะไรบ้าเอ้ย
ถ้าป่วยไปหาหมอ
ถ้าป่วยไปหาหมอที่ไหนไม่รู้นะกุมบาลกูเพกพยองเออกูโรงพยาบาลกูเชฟพยองบอกในคลิปนี้ไม่มีสาระ รายการนี้ไม่มีสาระ รายการนี้ไม่ไม่มีสาระเด็กที่ต่ำอายุกว่าหกปีห้ามดู ห้ามปาร์ตี้เดี๋ยวเมา ห้ามปาร์ตี้เดี๋ยวเมามีครบยัง หนึ่งเยี่ยวเยี่ยว สองหน้ากาก
อนามัย หน้ากากกันแก๊ส หน้ากากกันแก๊ส
ยาฆ่าเชื้อ
อย่าฆ่าเชื้อมัน
และต่อไปก็ซาบุย
มันไม่มีฆ่าเชื้อนะ
ต่อไปก็ซาบุย แล้วนี้ก็จะไปไป กับข่าวห้าไม่มีหยุดไร้สาระ ไม่เหมาะกับคนอายุต่ำต่ำกว่าหกปี